สวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม วัดสวยของอำเภอบ้านโฮ่งนะครับผม วัดนี้ชื่อว่าวัดห้วยห้วยแทงโพธิญาณนะครับ วันนี้มาด้วยกัน สามช่องนะครับ ครับผม
ครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ลุงจ๊าบออนทัวร์ครับ
ลุงจ๊าบออนทัวร์นะครับแล้วก็อีกช่องนึงอะไรนะครับพี่
ครับ ลุงจ๊าบพาเที่ยวพารวย
ลุงจ๊าบ พาเที่ยวพาทัวร์เลยพาเที่ยวพารวย
ครับ
มีอยู่สองช่องนะครับ
หวยแม่น นี่เลย
ครับผมในนี้
สวัสดีครับ ฝากช่องเที่ยวกับหมีน้อยนะครับผม
อ่าครับผม
ฝากติดตามผมเยอะๆด้วยนะครับ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกผมขอฝากเพจด้วยนะครับเพจไอช่วยไปกดไลค์กดแชร์เพจให้พวกผมด้วยนะครับเพจผมก็คือชีวิตใหม่อยู่ที่ใจเพจนะครับ ฝากเพื่อนๆในช่อง YouTube ไปติดตามเพจด้วยนะครับ
ผมผมก็กินเที่ยวกับกินเที่ยวสไตล์หมีน้อยนะครับผิด
อ่ากินเที่ยวสไตล์หมีน้อยเพจนะครับไปครับไปเยี่ยมชมด้านในว่าสวยงามขนาดไหนครับ
ครับผม
โอ้ด้านในนี่สวยงามนะครับ นี่ขนาดยังสร้างไม่เสร็จนะครับเป็นวัดเล็กๆนะครับวัดในหมู่บ้านเล็กๆแต่ว่า ด้านในนั้น กำลังก่อสร้างนะครับ เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวแล้วมาทำบุญกันได้นะครับผม บริเวณด้านในยัง สร้างไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไป ดู พระเจ้าห้าพระองค์ด้านในนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็น ซุ้ม ศาลาที่ประดิษฐานนะครับยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับ คือด้านในยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับดูความสวยงามนะครับ แต่ละพระองค์นี้ การันตีความสวยงามเลยนะครับถ้าสร้างเสร็จนี่ผมว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วมาทำบุญกันเยอะนะครับ คือวัดนี้น้อยคนนักที่จะรู้นะครับ ผมเลยมาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วผมมองดูแล้วว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งวัดสวยของ อำเภอบ้านโฮ่ง ในอนาคตต่อไปเลยนะครับ สร้างเสร็จนี่สวยงามจริงๆนะครับผม บริเวณภายรอบวัดนี่หลายจุดเลยนะครับกำลังก่อสร้าง และอีกหลายจุด ที่ กำลังกำลังที่จะก่อสร้างขึ้นมานะครับอีกหลายจุดก็กำลังจะเสร็จนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ หลายๆจุดก็น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของอำเภอบ้านโฮ่งต่อไปนะครับ ใครมาแถวลำพูนแล้วไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับแนะนำเลยนะครับ วัดห้วยแทงโพธิญาณนะครับ ตำบลป่าภูนะครับอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับ
จะบอกว่า ถ้า เราสร้างเสนาสนะให้ยิ่งใหญ่ ด้วยการเงินศรัทธาต่างนอก เรายังมาสร้างศรัทธาต่างในให้ เกิดความยิ่งใหญ่ได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างไปอ่ะ มันบ่เจริญ บ่เจริญอย่างไรสร้างแล้วมันก็หมอง มันก็บ่ดูมีคุณค่า แต่นี่เราสร้างคนให้เป็นเทวดาก็ซื้อสร้างศรัทธาชาวบ้านเนี่ยอย่างวันพระวันศีลเนี่ย วัดเฮานี่นะวัดธรรมาภาพเนี่ยวันศีลธรรมดาวันพระธรรมดานะคนจะมาบ่ต่ำกว่าหกสิบคน คิดดูเอง
ถือว่าเยอะนะครับ
เยอะ
จริงๆคนในหมู่บ้าน
ถ้าวัดอื่นเนี่ยวันศีลไปพอเลยมันพูดกันถึงวันศีลนะ
ในหมู่บ้าน
แทบจะมองมีอะ
พอเลย
จริงจริง
บ่เกินสิบ
จริงจริงๆอันนี้จริง
แทบจะบ่มีด้วยซ้ำวัดอื่นวัดวัดก็บ่มีด้วยซ้ำเพราะเปิ้นไปให้ไปนาไปสวนกัน แต่ว่าเฮานี่บอกเขาว่ามีกำนึงบอกว่าเอ่ออย่างน้อยเนี่ยเอ่อ บดีละวันพระวันศีล เพราะ อย่างเฮาเนี่ยจะเป็นคนที่บอกขอเงินศรัทธาชาวบ้านถ้าใครมีก็ฮื้อมันก็ว่าเฮาสร้างแปลงนี่นะใครมีก็ตานบ่มีก็บ่ฮื้อบ่ต้องเป็นอย่างแต่ขอฮื้อมาวัด ฮื้อมารักษาอย่างวัดว่าเอออย่างน้อย มาวัดเนี่ยบ่ต้องมาวัดห้วยแทงเนี่ยบ่ต้องเอาเงินนะ เข้าใจไหม เพราะว่าอยากพูดปิกไปกลับไปเนี่ยอย่างโยมไปวัดที่อื่นบางครั้งเรา ทุกคนเราเข้าวัดเนี่ย ด้วยความวิตกกังวล บางคนก็บางคนก็แบบเศร้าหมองในจิตใจ ไปหาพระเนี่ยก็อยากจะ ได้ในสิ่งที่ดีกลับไป หรือว่าได้กำลังใจนั่นนะกำสุดกลับไป แต่พระลูกอื่นอาจจะบอกอู้ก็ดีอาจจะวันนี้ก็สงสัยก็ดีแต่มาวัดนี้นี่อย่างน้อยเขาก็อยากให้ได้ความสุขไป
ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น พระวิหารนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปเดินดูด้านในด้านในพระวิหารกันนะครับ นี่คือบริเวณตัววิหารกับด้านหลังเป็นเจดีย์นะครับสวยงามเลยนะครับ สีขาวตัดกับสีเหลืองของเจดีย์ด้านหลังนะครับ เป็นภาพที่ เช้าๆนี้บรรยากาศสวยงามเลยนะครับ นี่คือด้านหลังพระวิหารนะครับก็จะมีเจดีย์สีทอง สวยงามเลยนะครับด้านหลังของพระวิหารนะครับผม คือหลังจากที่ได้สนทนาธรรมกับท่านเจ้าอาวาสนะครับ ก็คือ ท่านเป็นพระที่ อายุไม่เยอะนะครับอายุ ยี่สิบเก้าปีนะครับยี่สิบเก้าปีนะครับผม แต่ว่าท่านเปี่ยมไปด้วยบารมีและเมตตามากเลยนะครับสนทนาท่านสนทนาธรรมกับท่านท่าน มีความประสงค์ที่จะสร้าง อีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับในวัดนี้เชิญเพื่อนๆเลยนะครับ มาทำบุญกับท่านนะครับ ให้เพื่อนๆชมหลายๆมุมนะครับ เป็นวัดที่ ท่านเจ้าวาดท่านบอกว่าต่อไปในอนาคตจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยว จะนิยมกันเลยนะครับท่านมองไว้นะครับ นี่คือพระประธานด้านใน พระวิหารนะครับ คือครูบาท่านมาสร้างตั้งแต่ วัดนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับมาบูรณะ มาตั้งแต่ท่านบอกว่ามาด้วยเงินศูนย์บาทเลยนะครับ เพราะความศรัทธาของ ลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับแม้ว่าท่านจะอายุยังน้อยนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ศรัทธาท่านแทบทุกทุกหลังคาเรือนเลยนะครับ มีโอกาสเชิญเพื่อนๆเลยนะครับวัดกำลังก่อสร้างหลายจุดเลยนะครับมาทำบุญกับครูบาท่านนะครับ ครับผมขออนุญาตลากันไปด้วยภาพบรรยากาศด้านหน้าของวัดห้วยแทงโพธิญาณนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากฝากเพจด้วยนะครับ ฝากเพจเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพจกันชีวิตใหม่อยู่ที่ใจเพจด้วยนะครับ ก็มากันทั้งสามช่องนะครับสนับสนุนพวกผมทั้งสามช่องเลยนะครับผมช่องเที่ยวกับหมีน้อยแล้วก็ ลุงจ๊าบออนทัวร์นะครับลุงแล้วก็ลุงจ๊าบพาเที่ยวพารวยนะครับ ครับเจอกันในคลิปต่อไปครับ